รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะทุกผู้ชมคะสวัสดีเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานรายการส่องธรรมค่ะเราพบกันเป็นประจำในทุกๆครั้งนะคะแน่นอนว่าการเดินทางของทีมงานรายการส่องธรรมคือการได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมนั้นไปชมความสวยงามของวัดต่างๆรวมไปจนถึงเรื่องราวของกิจกรรมที่เกิดขึ้นตามวัดนั้นๆด้วยวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ใดนั้นติดตามค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายสร้างบุญใหญ่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดราชบำรุงธรรม บ้านลาดหัวบึง ตำบลหนองหลวง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีพุทธาภิเษก ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีเปิดงาน หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพิธีตัดหวายลูกนิมิต ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต ผ้าป่าสามัคคี มีดตัดหวาย โรงครัว ธูปเทียนทอง อุปสมบทนาคหมู่และอื่นๆได้ที่ พระอธิการนกฤษคุณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดราชบำรุงธรรม โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เก้า เก้า หก วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดราชบำรุงธรรม วัดบ้านลาดหัวบึง ตำบลหนองหลวง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ และร่วมชื่นชมในความงดงามของอุโบสถหลังใหญ่ทรงสูง ที่ประดับประดาตกแต่ง พร้อมๆกับสถานที่บริเวณต่างๆ ภายในวัดได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจกันทำงานของคณะสงฆ์และประชาชนชาวหนองหลวงที่ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญที่จะมาร่วมงานบุญใหญ่ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระอธิการนกฤษคุณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดราชบำรุงธรรม พร้อมชมภาพกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมรายการส่องธรรม สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า อาตมาภาพพระอธิการนกิจคุณสัมปันโนเจ้าวาดวัดราชบำรุงธรรม วัดบ้านลาดหัวบึง งานฝัง ลูกนิมิตของวัดราษฎร์บำรุงธรรมก็กำหนดงานวันที่ ยี่สิบห้า เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาพระสงฆ์จำนวนร้อยกว่ารูปก็จะมาทำการสวดถอนอุโบสถ วันที่ ยี่สิบหก เวลา หกโมงเก้านาทีเช้าทางวัดก็จะมีพิธีในการบวงสรวงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีพิธีในการปลุกเสกวัตถุมงคลของทางวัด วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาเวลา เก้าโมงเช้าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ จำนวน ยี่สิบเอ็ด รูป ก็จะมาเจริญพระพุทธมนต์เปิดงาน เปิดป้ายของวัดในวันนั้นตอนนี้ อุโบสถเนี่ยอาตมาภาพ ถือว่ามาสร้างต่อเนาะ แล้วก็กำหนดเวลาเนี่ยสร้างต่อมาก็คือสี่ปี แล้วตอนนี้อุโบสถของเราก็เป็นอุโบสถที่ทรงแปลก ในเขตอำเภอท่าตะโกคือหนึ่ง ทรงอุโบสถเนี่ยจะกึ่งพระรามเก้า ที่พระบาทสมเด็จในหลวง รัชกาลที่เก้าที่ท่านสร้างไว้แต่ที่นี่มันจะสูงกว่า นะแล้วก็ รอบอุโบสถโดยเฉพาะซุ้มประตูก็จะเป็น พญานาคทั้งสี่ซุ้มมีเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ เขาบอกอะไรสายมูสายมูเนี่ยโยมนะ มาทำบุญแล้วก็จะได้ขอพรสักการะกัน ก็ เชิญชวนญาติโยมก็แล้วกันเนาะ คติธรรมของอาตมาภาพ ก็คือหนึ่ง นะบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ทำเนี่ยโยม นะมันก็จะเป็นบันไดเป็นสะพานเป็นเสบียงบุญให้กับ ท่านที่ได้มีโอกาสมางานผูกพัทธสีมา แล้วก็การที่ เราได้สร้างอุโบสถขึ้นมาแต่ละหลัง มันก็ต้องใช้เวลาระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คนเส้นทางที่จะมาวัดเนี่ยโยมเข้าได้หลายทาง จาก ถนน เอเชีย นะก็จะเข้าทางที่อำเภออินบุรี นะเข้ามาเส้นตากฟ้าท่าตะโกก็สามารถมาได้แล้วก็ หน้าค่ายจิระประวัติ ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นี่ก็เข้ามาได้ ตาคีเส้นตาคีก็จะเข้ามาได้โยมนะแล้วก็หมายเลขสิบเอ็ด ก็จะเข้าได้ ทั้งหมดสามทางด้วยกันก็คือ สายแยกไดตาลท่าตะโก เข้ามาได้แล้วก็ทาง เข้าที่วัดเขาดินสิริวัฒนา ก็เข้าได้แล้วก็ทางวัดธรรมนบจะเข้าได้หลายทางโยม นะการไปมาก็สะดวก อาตมาภาพพระอธิการนักกิจคุณสัมปันโนเจ้าวาดวัดราษฎร์บำรุงธรรม หรือว่าวัดบ้านลาดหัวบึง ก็คงจะไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดตอบแทนคุณงามความดีมีน้ำใจญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นญาติโยมกรรมการวัดและก็สาธุชนญาติโยมที่ กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ ญาติโยมทุกท่านจงมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงปราศจาก โรคาพยาธิและก็ขอให้มีอายุวันนะสุขะภาละปฏิทานธนทานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกโยมเถิดขอเจริญพร
สวัสดีครับผมนายสำเริงเขียวเกษมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงครับ วัดบ้านราษฎร์บำรุงธรรมแห่งนี้นะครับก็เป็นความศรัทธาของชาวบ้านหมู่ที่สองครับเนื่องจากนะครับ เจ้าอาวาสนะครับเป็นคนที่มีอุปนิสัยหรือว่าชีวิตทิวทัศน์ที่ดีมากครับ มีการชักชวนหรือว่าพัฒนาบำรุง ครับวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองครับ ก็ จนมาถึงวันนี้ก็ จะมีงานใหญ่ตามที่ หลายๆท่านนะครับชาวจังหวัดนครสวรรค์หรือหลายๆจังหวัดนะครับเป็นที่รับทราบจะมีงานฝังลูกนิมิตนะครับ ความศรัทธา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดบ้านลาดนะครับก็จะมี หลวงพ่อเดิมนะครับจริงๆแล้วท่านมาอยู่หรือว่ามาก่อสร้างที่วัดหนองหลวงนะครับซึ่งให้ห่างจากวัดบ้านลาดของเรานะครับก็ประมาณกิโลนิดๆประมาณนี้ครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ที่สองนะครับที่ชาวบ้านเคารพนับถือก็เป็นหลวงพ่อเทศนะครับ หลวงปู่เทศนะครับที่ชาวบ้านหมู่สองเคารพนับถืออีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ทางวัดหรือว่าทางเจ้าอาวาสนะครับหรือว่าชาวบ้านของตำบลหนองหลวงหรือว่าหมู่ที่สองนี้ก็เตรียมความพร้อม เอ่อเป็นอย่างที่เรียบร้อยนะครับแต่เป็นซึ่งเป็นที่อลังการครับที่น่าเข้ามาปิดทองถือว่ามาชมนะครับ ซึ่งทางชาวบ้าน หรือว่าทางเจ้าอาวาสนะครับ ก็ได้จัดเตรียมไว้ประดับประดาสถานที่ดูสวยงามมากเลยครับตรงนี้นะครับอยากขอตบมือให้เลยนะครับจากเจ้าอาวาสนะครับซึ่งมีเขาเรียกอะไรอ่ะ สปริตนะครับหรือว่าเชิญชวนชาวบ้านให้เข้าร่วมเนี่ยดีมากเลยครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น ตอนสร้างรั้วกำแพงโบสถ์หรือว่ากำแพงวัดนะครับท่าน ก็ขอความร่วมมือแล้วชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันได้ดีมากเลยครับโดยที่ไม่มีค่าแรง โดยที่ประหยัดงบประมาณนะครับซึ่งที่หารายได้ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านมาช่วยกันทำโดยที่ไม่มีค่าแรงครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ได้ชมในการออกทีวีหรือว่าภาพของผมในวันนี้นะครับก็ขออยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องเอ่อ ทุกๆจังหวัดนะครับทุกๆท่านที่ได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับอยากให้นะครับมาชม ความสวยงามของที่วัดอยากเชิญชวนครับให้มาปิดทองกันเยอะๆครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับถึงวันที่ หก มกราคมสำหรับผมเอง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ กับทุกท่านนะครับที่มีความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็น ทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะครับเอ่ออย่างผมเองก็ มีตำแหน่งอยู่ตรงนี้ก็อยาก เอ่อขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องชาวบ้านหมู่ที่สองหรือทุกๆท่านนะครับหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือและก็จัดสถานที่หรือว่าวันจัดงานได้สวยงามขนาดนี้ขอขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายสร้างบุญใหญ่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดราษฎร์บำรุงธรรม บ้านลาดหัวบึง ตำบลหนองหลวง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ เริ่มงาน ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมงาน เก้า วัน เก้า คืน ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีพุทธาภิเษกยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีเปิดงาน หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีพิธีตัดหวายลูกนิมิต ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต ผ้าป่าสามัคคี มีดตัดหวาย โรงครัว ธูปเทียนทอง อุปสมบทนาคหมู่และอื่นๆได้ที่ พระอธิการนักกฤษคุณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดราษฎร์บำรุงธรรม โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เก้า เก้า หก
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเรื่องราวของรายการส่องธรรมวันนี้นะคะ คงจะนำความสุขมาให้กับท่านผู้ชม รวมไปจนถึงท่านผู้ชมนั้นได้ใช้เวลาสำหรับการรับชม และติดตามเราเดินทางไปตามวัดต่างๆ ในวันสำคัญที่เป็นวันหยุดแน่นอนที่สุดค่ะ ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขด้วยเช่นกัน รัตมณีกังวานไกลและทีมงานขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชม วันนี้สวัสดีค่ะ